สองพี่น้องช่วยกันนะคะ โอ้ยแต่เขาค้างเขาสวยว่ะเฮ้ยค้างอันนี้เขาสวยดีว่ะ แต่อีตอนเก็บอะ ตอนเดินเก็บฝั่งนี้เดินเก็บได้นะ แต่ถ้าเกิดลูกอยู่ฝั่งนี้จะเก็บฝั่งจากฝั่งนี้เก็บไม่ได้
ทำไม
มันก็ติดนี่ไงเหยียบมันก็ต้องเหยียบอันนี้นะสิ
เหยียบก็ไม่เป็นไรนี่ดินน่ะ
เหยียบได้ใช่ไหม กลัวมันขาดไง
เอออาจจะขาด
เออ เหลือไว้หนึ่งที่ใส่อันนี้ให้ด้วย อีโอ๊ตพี่มีต้นอันนี้ต้นหนึ่งแบล็คเบอร์รี่ต้นหนึ่งของพี่ลุงอ่ะ เออเดี๋ยวไปเข้าน้ำเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวปั่นจักรยานใส่มาด้วย เออ อันนั้นก็แบล็คเบอร์รี่ไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะต้นนู้นอ่ะ เออนั่นแหละ สวยงามไหมคะ เขาบอก พี่เก๋ปลูกด้วยแต่ดูเขาทำสิเขาทำอย่างสวยงามเลยได้ดูสวนเก๋ดิ <laughs> ความรกของตัวเองแล้วแบบโอ้โห แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ตระกูลเบอร์รี่อยู่ที่มุมนี้ทั้งหมดนะคะ ยศไม่ค่อยมาสวนเดี๋ยวเสร็จฉันแน่เลยเดี๋ยวลูกไหนดำๆฉันแอบเก็บหมดเลย <laughs>
น้องก็ทำรอหลาน
ฮะ
น้องก็ทำรอหลาน
เออ
ทวิตเตอร์
เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะพ่อแม่พี่น้อง มาดูว่าสวนเบอร์รี่ของน้องโอ๊ตจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีกับดอกไม้สวยๆนะคะ บานก็บานพร้อมกันหมดเลยแล้วเก๋จะไปตัดไปไหว้พระได้ทั้งหมดได้ยังไงเนี่ย สองสีนะคะสีเหลืองตัวนี้ด้วยสวยมาก นี่ค่ะ โอ้งาม งามงามงาม ตัดไหว้พระมันบานรอบเดียวแล้วมันก็จะไปเลยเนี่ย ไอ้สี อันนั้นสีม่วงสีม่วงไม่ออกดอกไม่ได้ ตัวนี้สีขาว เดี๋ยวปีหน้ามันก็เอาไว้อย่างเงี้ยปีหน้ามันก็เกิดอีกนะคะ ดอกไม้สำหรับไหว้พระเก๋ น้องโอ๊ตทำได้สวยมากเลยเดี๋ยวเก๋พาไปดู อันนี้ ขนมาเมื่อกี้นะคะตะไคร้ เดี๋ยวจะลองฝังแล้วก็ใช้ดินกบเยอะๆดูนะคะ หอมเดี๋ยวเอามาวางขาย นี่สองแปลงนะคะสตรอเบอรี่ของน้องโอ๊ต สวยงามมาก แปลงข้างหน้านั้นแปลงตะไคร้ของพี่ลุง อันนี้แปลงสองแปลงสามนี่ของน้องโอ๊ต แหมน้องโอ๊ตทำดีจริงๆเลย สวยงามมากนะคะ เขาเคลียร์พื้นที่ร้านให้เก๋ได้สวยเลยขวดเอยตั้งเรียงซะสวยงามเลยดู เก๋ทำแค่ทำเฉยๆนะคะเอากอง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 ดูน้องเขาทำไว้สวยงามเลย เดี๋ยวเหลือข้างหน้ามุมนี้อีกแปลงเดี๋ยวให้น้องโอ๊ตอีกเนี่ย หน้าบ้านจะได้สวย ตัวเองไม่ทำนะตัวเองอยู่ข้างหลังๆเพราะตัวเองทำรก เอาพื้นที่ตรงนี้เลยอันนี้ได้อีกแปลงหนึ่ง อันนี้ให้น้องมันสวยๆเห็นบอกจะตั้งร้านอีกก็เดี๋ยวจะมีแปลงผักสามแปลงนะคะ กระเทียมเก๋เกิดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะปลูกอีกตรงนู้นโรยเมล็ดนั้นไม่เกิด เดี๋ยวปลูกกระเทียมอีก ครึ่งแปลง อันนี้ได้ปลูกได้สองแปลงแล้วก็อันนู้น หัวไชเท้า หัวไชเท้าหน่อยโอ้ยมีหนอนด้วยหนอนสีเขียว โอ้โคมาซึนะ โคมาซึนะเก๋ยังเล็กอยู่เลยนะคะ ถ้าเอาผ้ามาห่มมาคลุมอีกหนึ่งชั้นมันก็จะโตเร็วขึ้นนะถ้าอากาศมันอบอุ่นเนี่ยแปลงตรงนะ เก๋โรยเมล็ด นะอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ที่เก๋เอาไปดองอะ่ะ แต่มันไม่เกิด ในแปลงก็อยู่เฉยๆแล้วเก๋จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ ตรงนั้นอันนี้ก็ ตอนแรกเป็นทำใส่โรยเมล็ดสลัดแต่ว่ามันไม่เกิดเก๋ก็เลย กระเทียมเหลือเก๋ก็จับเพราะกระเทียมเก๋มันงอกแล้วอะกระเทียมของปีที่แล้วอะ เก๋ก็จับเสียบๆมันงอกแล้วนะแปลงนั้นนะ ปีหน้ามันสวนจะสะอาดขึ้น เพราะมีคน3คนแล้วนะคะ มีพี่ลุง น้องโอ๊ตอีกคน เดี๋ยวทำสวนให้มันสวยๆหน่อย เจ้าของสวนเขาจะได้ดีใจแหมอุตส่าห์ให้ใช้พื้นที่ ทำสวนฉันไม่แตกต่างกับไม่ได้ใช้เลย <laughs> เขาจะบอกว่าแต่อาจจะทำไม่ได้สวยเท่าของน้องโอ๊ตแบบนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ ไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะเก๋ไปวางผักขายก่อนเนี่ย เอาขุดมันขุดเผือกขุดหอมมาเนี่ยเอาตะไคร้ลงหลุมก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยว เอาขุดลึกๆแล้วก็เอาดินมาถมเยอะๆแล้วค่อยเอาผ้ามาคลุมให้มัน